ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ก็เป็นวันหยุดหลาย ๆ ท่าน เอ๊ะ อาจจะแปลกใจทำไมใส่ชุดไปนาแล้วมาอยู่ที่ตรงนี้ก็เป็นโชว์รูมที่เราคุ้นหูกันนั่นแหละ วันนี้นะครับพี่ต่ายมีปล่อยรถอยู่ 1 คันตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พศ 2565 นั่นเองก็เป็นของน้องภาวินีตอนนี้ ก็ประมาณสักเกือบจะ 8 โมงลูกค้าได้เลิกรับรถประมาณสัก 9 โมง 9 นาทีนะ แต่ว่าพี่ต่ายก็มาเตรียมทำความสะอาดรอไว้ก่อนที่สังเกตเห็นป้ายแดงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องภาวินีจะเอาไปรุ่นไหนแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรถให้ดูสักครู่หนึ่งลูกค้ามาก็ เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนส่งมอบกันแล้วเสร็จจากนี้ก็จะไปตัดหญ้ากันต่อ <laughs> เนี่ยนะครับก็จะเป็นคันนี้แหละที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้ เตรียมโบแดงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ มาถึงแนะนำการใช้รถถ่ายรูปก็ปล่อยได้เลยรับประกันว่าทันเลิกแน่นอน เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินไว้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งขวานะก็จะเป็นตัวแทนของแม่ต้อมนั่นเองก็จะเป็นน้องอันดาวันนี้พี่ต้อมไม่อยู่นะเลยส่ง มาส่งน้องอันดามาอยู่กับพี่ต่ายแทนนะ โดยปกติเขาก็จะไม่ได้มาอะไรหรอกเขาไม่ชอบมาอะไรอย่างนี้ <laughs> ครับรุ่นนี้ของน้องภาวินีที่เลือกใช้นะก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z มันเป็นเกียร์อัตโนมัตินะที่เราเห็นซึ่งราคาเงินสดของมันเมื่อรวมสีขาวมุกโดโลไมต์ที่เราเห็นแล้วก็จะอยู่ที่ 934,000 บาทนั่นเองรุ่นนี้นะครับได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วก็มีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ด้วยกระจังหน้าของมันเนี่ยจะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นโครเมียมนะครับโบแดงนี่ไม่ได้แถมนะแล้วก็ใครที่เลือกรุ่นนี้ไปนะจะได้ตัวล้อแม็กซ์ขนาด 18 นิ้วมาจากโรงงาน ซึ่ง มันจับคู่กับเจ้ายาง Bridgestone นะครับซึ่งเป็นยางที่ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วก็แม็กซ์ของมันเนี่ยเป็นแม็กตัว Y ของปี 2022 นั่นเองน็อตล้อ 6 ตัวรุ่นนี้นะครับมีดิสเบรกด้านหน้าช่วยให้เราหยุดได้อย่างมั่นใจระบบการสะเทือนก็ปั่นรถเก่งเลยทีเดียวเป็นคอยสปริงนั่นเองนะครับบันไดข้างลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัวนี้ถือว่า สุดจัดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบเบรก ABS นะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน แล้วก็พวก Cruise Control อะไรก็มีนะ เดี๋ยวจะพาไปเปิดดู แล้วก็ตัวนี้นะครับ พวกกระบะ liner อะไรเนี่ยพี่ต่ายติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมเอาไปใช้งานเลย โอ้สีขาวปิดนะครับ มันจะเป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 แต่ตัวมันมีตัวพลาสติกติดอยู่นั่นเองโลโก้นะครับของ หัวร้านก็มีมาให้ด้วยมีเบอร์โทรด้วยนะ อันนี้ใครยังไม่เคยเห็นเบอร์โทรก็ดูเอาซะนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมีเจ้าตัวเชสซีขนาดใหญ่ การที่มันมีเชสซีขนาดใหญ่นะครับมันดีตรงที่ว่ามันรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดี แล้วก็เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเจ้าตัวเชสซีตัวนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างเช่นดูดซับแรงกระแทกแทนผู้โดยสารอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกนะมันเป็นตัว 4 ประตูก็จริงแต่ว่ามันมีการบรรทุกด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องจัดดรัมเบรกเข้าไปมันถึงจะหยุดได้อย่างมั่นใจส่วนแต่ไกลตัวนี้นะครับนี่ ซึ่ง 4 ประตูยกสูงตัวนี้นะครับเกรด Z Auto ถึงมันเป็นออโต้ก็เถอะนะครับระบบการสะเทือนด้านหลังมันจะเป็นแหนบ ซึ่งการวางตำแหน่งของมันเนี่ยจะวางอยู่บนเพลานั่นเองมีเจ้าตัวโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วยยางอะไหล่ก็จะเป็นขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED กันชนท้ายไม่ต้องซื้อเพิ่มมีมาให้เลยแล้วภายในของเขามันเป็นแบบไหน ภายในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะมันมีเบาะหนังมาให้แล้วเบาะหนังมันโอ้ มัน cool มากๆมัน cool ยังไง <laughs> มันแปลว่าหล่อเป็นแปลว่าดูดีมั้งนะครับก็จริงๆมัน cool จริงมันมี Coolmax มาให้ตัวนี้มันเป็นเบาะหนังแล้วโอ้โหสปอร์ตจริงๆเลยนะครับมีแอร์ด้านหลังมาให้เอ๊ะทำไมเจ้าตัวไฟแฟลชไม่ทำงานพี่ต้อมก็ส่งอะไร มาดูไม่รู้ มันส่งมาถามแล้วเราจะรู้กับมันไหมเนี่ย <laughs> นะครับแผงประตูมันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราดูด้านหน้านะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวแผงประตูที่มันมีบุนุ่มมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันสามารถควบคุมได้ทุกบานเลยนะฝั่งของผู้ขับขี่เบาะตัวเกรด Z เกียร์อัตโนมัติมันสามารถปรับสูงต่ำได้ที่บอกว่า cool ตัวนี้มันมี Coolmax มาให้นั่นเองหมอนรองศีรษะโอ้โหมีมาให้ครบ5ที่นั่งเลยเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ครบ5ที่นั่งเดียวกันเช่นเดียวกันนะบริเวณแผงคอนโซลมีการบุนุ่มมาให้ระบบความบันเทิงจัดไปเลยจอ7นิ้วนะครับแอร์พร้อมกับเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วก็ตัวเกียร์อัตโนมัติที่สามารถเล่นเหมือนโหมดเกียร์ธรรมดาได้พวงมาลัยนอกจากมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตลงตัวนะครับมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Cruise Control หรือว่าเจ้าตัวฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมันยังสามารถปรับได้มากถึง4ทิศทางเลยทีเดียวกุญแจตัวนี้สะดวกสบายสุดๆมาพร้อมกับเจ้ากุญแจรีโมทนะครับแล้วก็มีสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วยเป็นยังไงกันล่ะนะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z คันนี้เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรทีนี้เราก็รอลูกค้ามานะว่าลูกค้าเขาจะดีใจไหมที่เจอรถของเขานะได้ถ่ายตอนส่งมอบแทรกให้นิดนึงนะเดี๋ยวรอลูกค้ามา ระหว่างรอลูกค้ามาก็ตกแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็รับประกันได้ว่าออกไปนี่ชุ่มฟ้าฉ่ำฝนแน่นอนสำหรับลูกค้าที่รับรถวันนี้นะ อันนี้ฉันล้างแกสะอาดเรียบร้อยแล้วนะแกอย่าหาว่าฉันไม่ล้างแกนะเดี๋ยวไปฟ้องเจ้าของแกอีกว่าฉันไม่ได้ล้างฉันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนเห็นทุกคนเป็นพยาน การันตีเลยว่าบุรีรัมย์ปีนี้ฝนดีมากๆนะโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมันจะเป็นโซนรถใหม่ที่จอดอยู่มีรถมาลงเพิ่มด้วยฝนฟ้าก็เป็นใจจริงๆไม่ให้เราไปถ่ายตอนนี้เช็คกับลูกค้าแล้วเพิ่งถึงสนามบินสตึกนะลูกค้าไม่ได้มาเครื่องแต่ว่ามาจากอำเภอสตึกมันต้องผ่านโอ้โหเสียงดังมากๆเลย มาแล้วนะทุกคนมาพร้อมกับเจ้าเชฟโรเลตสีแดง4ประตูเช่นเดียวกัน ไม่ตกนะ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะน่าจะตกทั้งจังหวัดด้วย
บ้านเพิ่งจะลง
ก็อยู่สตึกไม่ตกมาตกอยู่บุรีรัมย์ก็อันนี้รถล้างให้แล้วนะล้างเรียบร้อยแล้วนะ เห็นแล้วนะสภาพตอนใหม่นะ
เดี๋ยวไปล้างใหม่ก็ได้
โอ้ตอนนี้สนุกสนานกันมากเลยทีมงาน ไปอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เกือบ9 โมงแล้ว ครับไปไหว้ที่ตัวรถเลย ไปเซเว่นไหม <laughs> ครับผม ได้ไหมให้พี่ต่ายถือให้ก่อนไหม มาเดี๋ยวถือให้ก่อนดีๆจับมันจะมีมือจับตรงนั้นตรงเสาอะนั่นแหละครับ มองกล้องมองกล้องนิดนึงทางนี้ทางนี้อวยมานิดนึง ขอรูปหนึ่งงามๆ โอเคโอเคครับไหว้เลยอธิษฐานเลยนะก็ อะไรดีๆก็ขอเลยนะครับรวยๆเฮงๆวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนออกไปก็มีแต่ความสงบร่มเย็นนะ
ปลอดภัยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขร่มเย็นขับรถปลอดภัย
ก็วางไว้ตรงคอนโซลเลย
เรื่อง
ได้รถสวยมาใช้แล้ว
ขอให้มีทรัพย์เข้ามา
แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ก็เอาแขวนเลยนะครับ
ไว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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ต่ายเก็บให้ ธูปก็เอาไว้พร้อมกันเลยก็ได้
มันจะเหนียวชอบ
วางไว้เลย
ปีไปห้องค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขอพานคืนนะครับ ครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะครับถ่ายรูปหน้ารถนะ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังให้ทีมงานกระจาย กันยืน ยังไงอุ้ยลืมให้ลูกค้าสมัครมาอีซูซูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องให้สมัครเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายรูปวันนี้ทำไมเราเอากุญแจมา2 อันเลยทางกุญแจช่างเถอะเนาะ ลูกค้ารอนานละ อันนี้ถือไหวไหมอันใหญ่อันใหญ่หนึ่งนะ แล้วก็
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวพี่ต่ายนั่นกันโอเคไหมโอเคครับถือครับผม กับตัวเล็กแต่อย่ามาฝั่งนี้ลูก
เอาคุณรถที่น้ำคุณ
ออกไปด้านข้างนิดนึงครับให้อยู่ระหว่างตรงไฟตรงนี้ครับจะได้เห็นรถด้วยโอเคนี่แหละครับผม อุ้ยรองเท้าสวยมากเลย Converse <laughs> ชอบมากเลย <laughs> จริงๆชอบสวยสวยจริงนะสวยจริงสวยจริงขออนุญาต อ่ะโอเคเดี๋ยวมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ1 2 3ครับ1 2 3กดไลค์นะครับกดไลค์แบบนี้ครับผมโอเคครับ1 2 3ครับ1 2 3โอเคเรียบร้อยครับอันนี้จะถ่ายเล่นไหมจะใช้กล้องตัวเองถ่ายไหม ถ่ายได้นะ
นี่เนี่ยค่ะ
ยังมีเวลาครับตอนนี้ยังไม่9 โมงเลยยังมีเวลา ถ่ายเลยนะถ่ายเลยมาเดี๋ยวถ่ายให้ ถูกใจรองเท้าสีนี้มากเลยสวยมากชอบมาก Converse ไอ้นี่กระวนอยู่กับรองเท้าลูกค้าอยู่นี่แหละ อันนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเขานั่นก่อนนะให้ลูกค้า เขิน ให้ลูกค้าเขาถ่ายกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยให้ลูกค้าสมัครใหม่อีซู ยิ้ม <laughs> อารมณ์ดี โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับเดี๋ยวสมัครใหม่อีซูเอาโทรศัพท์มาเข้าแอปไลน์ให้พี่ต่ายนิดนึงครับคือตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะกำลังให้ลูกค้าเข้าห้องน้ำซึ่งฝั่งนู้นมันจะเป็นลูกหนักก็เป็นห้องน้ำนะก็เราสามารถเข้าได้แล้วก็ตอนนี้ไอ้สุประโชติดำปีดำปอดมากเลยแกไอ้ไม่คือ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็ลองเล่นฟังก์ชันต่างๆของตัวรถสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยพอได้เลิก 9:09 ก็เดี๋ยวออกได้เลยเนี่ย B0 ถึง B20
อืม
ถ้าเขามี B1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราก็เติมได้หมดเลยแต่ตอนนี้มันก็น่าจะมี
ได้หมดเนาะ
B5 ไหม B D
B7
B7 เนาะ B7 B20 เราก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ตอนนี้ยังมี B7 อยู่
จ้ะเนี่ยเติมได้เลยที่เป็นดีเซลดีเซล
ค่ะ
ดีเซล 9:08 แล้วตอนนี้ลูกค้าก็เตรียมตัวแล้วนะเดี๋ยวเจ้าคันสีขาวจะออกไปแล้วก็เจ้าเชฟโรเลตที่มารับน้องนะครับก็เดี๋ยวตามออกมาทีหลัง แล้วก็เขาจะไปบิ๊กซีกันส่วนไอ้สุภโชคโอ๊ยแกนี่ทำไมมันดำปีดำปอดขนาดนี้เดี๋ยวค่อยไปล้างฝนหยุดเดี๋ยวค่อยไปล้างมัน
นี่ก็นั่งล้างกัน
9:09นะลูกค้าจอ 9:09นมลืมกดนม <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะครับ โอ้โหครับเชฟโรเลตจะขึ้นนำหรือไม่ครับท่านผู้ชมจะขึ้นนำหรือไม่หรือว่าปล่อยให้ All New Isuzu Gen 3 ออกไปก่อนไม่รอแล้วครับเชฟโรเลตฉันไม่รอไว้เอาโอเคครับรอนะครับรอนะ เห็นแล้วก็คิดถึงไง ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณนะครับ ไปแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครอบครัวนี้น่ารักจริงๆน่ารักดีจริงๆเลย เอาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะทั้งหนูแดงแล้วก็ขาวผ่องเนาะไปโชคดีโชคดี อันนี้มาก็ไม่ช่วยอะไรเลยไปกินข้าวอุ้ย